ระบบนี้ครับก็จะเป็นระบบบันทึกชั่วโมงอบรมของพนักงานนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ HR อนุมัตินะครับ แล้วก็ Export สรุปเป็นรายปีได้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่า เข้าแอดมินก่อน ก็เข้าแอดมินครับ ก็กดเข้าสู่ระบบ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดธรรมดาทั่วไปครับ ไม่ได้มีอะไร ตรงนี้ก็จะมีจัดการแผนก จัดการตำแหน่งพนักงาน ประเภทอบรม อนุมัติ แล้วก็report รายงานนะครับ คราวนี้เรามาจัดการแผนกก่อนแล้วกันนะครับ ก็สามารถสร้างแผนกจากตรงนี้ได้เลย เช่น IT นะครับ ก็กดเพิ่มแผนกไป ตรงนี้ก็สามารถลบได้ครับ แก้ไขได้ปกติ ตรงนี้ตำแหน่งครับ อาจจะมีตำแหน่งเพิ่มมาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็กดเพิ่มตำแหน่งไป ต่อมาก็จัดการพนักงานครับ แต่ค่อยจัดการทีหลังนะ ไปเลือกประเภทอบรมก่อนสมมติว่ามีอบรมภายนอกภายในอบรมความรู้ด้าน AI นะครับ รายละเอียดก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ต่อมาก็มาจัดการพนักงานครับ กดเพิ่มพนักงานใหม่ ผมจะกรอกข้อมูลลงไปให้หมดเลยนะครับ ก็เลือกไปเรียบร้อยครับแผนก IT เป็นผู้เชี่ยวชาญ user นี้นะครับ ก็กดเพิ่มพนักงาน ก็เพิ่มหน้าเสร็จแล้วครับ ก็ตรงนี้ก็กดแก้ไขได้นะครับ ลบได้ปกติไม่มีอะไร ต่อมาครับ เราก็ออกจากระบบนะครับ ไปที่ user ของพนักงาน พนักงานก็จะทำอะไรครับ ก็จะมาอัปโหลดข้อมูลการอบรมนะครับ ก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบก็เข้าระบบมาครับ ก็จะเป็นของพนักงานแหละ ตรงนี้ก็จะมีโปรไฟล์นะ ตรงนี้มีโปรไฟล์ สามารถอัปโหลดรูปโปรไฟล์ได้ นี่ครับ ก็เป็น user profile นะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ได้ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีส่งข้อมูลการอบรมนะครับ แล้วก็ประวัติการอบรมที่สามารถดูประวัติการอบรมของตัวเองนะครับ แล้วก็ Export ออกมาเป็นรายงานได้นะครับ อันนี้ก็ส่งข้อมูลการอบรมครับ เดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนลงไป อันนี้ก็เรียบร้อยครับ อัปโหลดไฟล์เรียบร้อย ก็กดบันทึกข้อมูลการอบรมครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่ารออนุมัติจากผู้ดูแลระบบ เราจะอัพต่อหรือไม่อัพต่อก็ได้ก็แล้วแต่ครับ ก็ไปดูที่ประวัติการอบรมครับ ก็จะขึ้นมาครับประวัติการอบรม จะขึ้นคำว่ารออนุมัตินะครับ ตรงนี้ก็กดดูได้นะครับ กดดูได้ ต่อมาเนี่ยก็ไปที่แอดมินก็เข้าระบบมาครับแอดมินก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามีรออนุมัติอยู่ เห็นไหมครับ จะขึ้นจากตรงนี้จากแดชบอร์ดเลยว่ามีรออนุมัติหนึ่งรายการนะครับ ก็ไปที่อนุมัติชั่วโมงอบรม พอไปที่อนุมัติชั่วโมงอบรมละก็กดดูครับกดดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาแล้วครับว่ามีข้อมูลพนักงานนี้ รายละเอียดการอบรมอันนี้นะครับคำอธิบายในการอบรมดูหลักฐานตรงนี้ครับ ก็กดดูหลักฐานได้ อันนี้คือรูปหลักฐานที่ผมอัปโหลดลงไปนะครับ ก็กดดูได้ เสร็จแล้วก็อนุมัตินะครับ ก็อาจจะพิมพ์ลงไปครับว่าอนุมัติ แล้วก็กดอนุมัติ โอเคไหมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ไปที่รายงาน ก็จะมีกราฟอะไรขึ้นมาครับ มีข้อมูลขึ้นมาแล้ว สามารถ Export ออกมาเป็น Excel ได้นะครับ เลือกวันเดือนปีได้ แผนกได้ สถานะได้นะครับ ตัวกรองครบ คราวนี้ไปดูที่พนักงาน ที่พนักงานก็จะเห็นแล้วครับว่ามีชั่วโมงอบรมเข้ามาแล้วนะครับ 6 ชั่วโมงที่อนุมัติแล้ว ตรงกราฟคืออะไรก็ขึ้นมานะครับ ก็ดูประวัติการอบรมนะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ สามารถ Export เป็น Excel ได้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับระบบนะครับ บันทึกชั่วโมงอบรมของพนักงาน